พี่น้องเอ้ยอาชีพชาวนาเนี่ยครับบ่รวยนะครับ แต่ว่าก็บ่อึดกินนะครับ นี่นะครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เห็นใจนะครับ มากับช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้ก็วันหยุดนะครับเป็นวันพระนะครับสิมาคำบ่ได้ทำงานนะครับ ก็ออกมาไถคนนะครับแล้วก็ สิออกมายำขาหญ้าไว้นะครับ เตรียมโยนนะครับอ่าเขาหอมสยามนะครับ พื้นที่ทั้งเบิดกะสี่ไร่สามงานนะครับ นี่นะครับ ทงอื่นเขาเจ้าแล้วเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่ของผมผู้เดียวนะครับ เพราะว่าต้องรอเอ่อ เบิ่งสภาพอากาศนะครับเพราะว่านาตรงนี้มันงามนะมันเป็นนาลง ฝนตกมามันท่วมโลดนะครับ อันนี้ก็เลยเบิ่งสภาพอากาศรอจังหวะให้ฝนมันถิ่มช่วงก่อนนะครับค่อยเฮ็ดนะครับเมื่อนี้ก็ตก ตกแห้งนะครับนี่ครับ ก็สิไปย่ำ ไอ้ย่ำไว้จักสามรอบนะครับแล้วค่อย สีมาย่ำอีกนะครับเพื่อฆ่าหญ้านะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นี่มีหญ้านี่คือหญ้าเขานกหญ้าดอกขาว แล้วก็ พวกหนวดปลาดุกนะครับ อันนี้ก็เป็น น่านหาเก้านะครับ อันนี้โยนแล้วแล้วครับโยนเมื่อก่อนนะครับกับแม่แม่ป้านะครับ อันนี้แปลงของแม่ป้าแล้วละ เหลือแต่ของผมนะครับอันนี้เป็นเขา หอมสยามนะครับเป็นเขาเจ้านะครับทงอื่นเขาเจ้าแล้วเบิดละ เหลือแต่เจ้าของนะครับ กะสิลงไปยำให้ลงก่อนนะครับ ให้ไงซะก่อนอยู่ฝั่งนั้นนะครับ กะสิยำ ขาหญ้านะครับกำจัดหญ้านะครับ กำจัดขั้นกำจัดบ่ได้นะครับเขาก็สีมาฉีดขานะครับ หรือว่าฉีดคุ้มขาก็ได้นะครับ อย่าเกินสี่มือนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องหญ้าก็สามารถสอบถามได้นะครับ สามารถตอบพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ สำหรับแปลงนี้ผมก็สีใส่สารไพลบินซอกแซมนะครับ ในการฉีดนะครับคุ้มขานะครับบวกเพทิลาคอนะครับ โยนเขาได้จากสามมือสี่มือก่อนนะครับ ว่าอยู่นี่หญ้าแห้งเห็นไหมพี่น้อง อันนี้ขนาดไถไว้เห็นมาขึ้นมาอีกแล้วนี่ อันนี้เป็น ผักปอดนะครับผักปอดกับหญ้าขาวนกขึ้น อันนี้เห็นว่าพี่น้องขนาดน้าโยนเห็นบ่ นี่ครับอันนี้ก็สิได้กำจัดนะครับ หญ้าน้อยๆอย่างสี่เขาก็สามารถใส่สารไพเรบินซอกแซมก็ได้นะครับบ่ว่าสิเป็นพีนกซูแลมนะครับ เพราะว่าสารพวกนี้สิบ่เฮ็ดให้เขาเฮา แดงเขาเฮาบัดนะครับ แต่ว่าราคากะค่อนข้างที่สิสูงนะครับ เฮาสิบ่ใส่พวกไตโคเพอร์เพื่อใส่ บีทไพริแบกนะครับเฮาสิใส่เป็นสารไพเรบินซอกแซมแล้วก็ พีนอกซูแลมนะครับ แล้วก็สาร ฟีโนซาพอบไซฮาโลพอบนะครับในการ กำจัดหญ้าเขานกนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องสงสัยนะครับกะไปทางร้านนะครับ ร้านที่ขายผลิตภัณฑ์นะครับ กำจัดวัชพืชนะครับเขาก็ซื้อ กลุ่ม A กับกลุ่ม B ก็คือจบนะครับ จะเก็บได้สามารถเก็บได้ทุกหญ้านะครับ ในนาเขานะครับ ซื้อกลุ่ม A กลุ่ม B นะครับ แต่ว่านี่ลองใส่วิธีธรรมศาสตร์ก่อนนะครับ ผมผมสิลองใส่วิธีธรรมชาติก่อน คันบ่ได้ก็ค่อยใส่สารเคมีในการกำจัดหญ้านะครับ นี่พี่น้อง เบิ้ง นี่ นี่แต่หญ้าขึ้นแล้วนี่ครับ ขนาดไถไปแล้วนี่ครับ ไถไปแล้ว อันนี้ก็ไถไปแล้วพุ่นพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเอารถอันนี้เขาน่านหาเก้า อันนี้ขึ้นก็มี ขึ้นอยู่นี่นาสิเป็นผักปอดนะครับ ผักปอดเทียนนาต้นแหลมๆก็สิเป็นเขานก เขานกละกา อ่า ถือไข่กบไข่เขียดนะครับ หรือว่าหนวดปลาดุกนะครับ พี่น้องนี่ขึ้นอยู่นี่ อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับ แต่ว่าก็สิย่ำไปสักก่อนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ มันนี่ก็นี่ครับ มากับรถไถคู่ใจอยู่จอดตากฝนอยู่นะครับ กับคูโบต้าอาทีเก้าสิบคือเก้านะครับ แกงดุดันบ่เกรงใจผู้ใดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก็ ฝนตกลิ้นนะครับ นี่พี่น้อง เบิ้ง ตกเบิ้ง อยู่หม้องอื่นเขาเจ้าแล้วเบิดละเห็นบ่เฉียวเพิดเหลือแต่แปลงผมแปลงเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาสิมาเบิ้งนะครับเขาก็ เบิ้งสภาพอากาศนะครับ ในการเฮ็ด อันนี้ก็มันสิบ่งามนี่พี่น้องน้ำ มาท่วมนะครับฝนตกเพราะว่ามันเป็นน้าลง ท่วมจนแบบ เกือบบ่รอดนะครับนี่ครับ ย้อนได้สองสามมือฝนตกลงมานะครับ อืม ศัตรูตัวไล่อีกนี่คืออีกระปูครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิไปย่ำให้มันเลี้ยวก่อนครับรถไถนาคู่ใจจอดอยู่พูนนะครับ คูโบต้านะครับ กับเอ่อ เกี้ยวนะครับ เกี้ยวซิ่งนะครับ คุณ นี่ครับ บรรยากาศ ฝนตกนะครับ มื้ออื่นก็ตกอีกนะครับ พี่น้อง มื้ออื่นตกแล้วก็ วันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดไปก็เริ่มสิทิมช่วงนะครับบัดนี้ เพราะว่าผมกับเบิ้งสภาพอากาศซะก่อนนะครับ ในการทำนานะครับ นี่พี่น้อง คุณ รถคู่ใจก็จอดคุณ น้ำก็หลายแท้หลายบ้านนี่น้ำคลองพี่น้อง เห็นบ่ มันอันนั้น มันตื้นนะครับ มันก็เลย แล้วก็หญ้าหลายมันก็เลยระบายบ่ทันนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนี่ครับสิยำ ขาหญ้าซะก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสิ ทำการโยนนะครับ เดี๋ยวมือโยนสิมาไทยเบิ่งนะครับก้าก็ได้ ละมื้อนี้ก็สิบสองมือนะครับ สำหรับข้าวหอมสยามนะครับ เป็นข้าวเจ้านาปี ต้นเตี้ยนะครับ เก็บเกี่ยวพร้อมข้าวหอมมะลิร้อยหานะครับ แต่ว่าผลผลิตเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เพราะว่าผมก็ หางเห็ดปีแรกนะครับ เมล็ดพันธุ์ก็ซื้อมาค่อนข้างที่สิแพงนะครับ พี่น้อง ข้าวเปลือกเมล็ดพันธุ์ผมซื้อมากิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซื้อมาห้าสิบกิโล ตกอยู่สี่พันหานะครับ รวมค่าส่งนะครับ นี่ครับ ก็สิมาทดลองเบิ่งนะครับ ว่ามัน สิเป็นยังไงนะครับก็บ่เคยเห็ดนะครับ คันมาใส่ นาตรงนี้แม่นบ่ใส่ปุ๋ยก็งามครับ แล้วมันสิเป็นยังไงเราค่อยมาเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอไปยำนาก่อนนะครับ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ